สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการรื้อหัวบอนสีนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนะครับ แล้วก็ทำการผ่านะครับ ให้ชมกันนะครับ
เราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าเขาเรียกว่าลือใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราเรียกว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะเอิ้นว่าจก
จก
วันนี้เราจะใช้พนะ เราก็จะใช้คำว่าลือนะคะ ก็เป็นภาษา
ครับ
กลางนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะ มารื้อหัวให้ดูว่าแต่ละต้นหัวใหญ่หรือเปล่า
ครับ
แล้วก็จะผ่าให้ชม
ใช่ครับ
หนึ่งต้นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะเลือกต้นไหน เดี๋ยวรอชมเนาะว่าจะผ่าอะไรให้ชมนะคะ วันนี้
ครับ
มีอะไรบ้างคะที่จะรื้อวันนี้
ก็จะมีต้นสำหรับต้นนี้ก็จะคือของขวัญนะครับ
ของขวัญสี สวยสวยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตับจังหวัด
ตับจังหวัดต้นนี้ก็ลำพูนครับ
ลำพูน
สำหรับต้นนี้ก็กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ต้นนี้ก็ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ
เกาะเกร็ดแบบไม่ด่าง
เกาะเกร็ด ครับ
แบบรุนนะคะ ในจันหนวดเขี้ยวนะคะตับวีรชนนะคะ
นายจันหนวดเขี้ยว
ขุนศรีคชโคงนะคะ
ขุนศรีคชคงนะครับ ที่เราจะทำการรื้อแล้วก็ผ่า หัวบอนสีให้ชมกันนะครับ
ต้นแรกเราก็จะเริ่มที่ของขวัญ
ครับ
นะคะ
ของขวัญครับ
มาดูว่าหัวน้องนาง จะใหญ่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า หัวจะใหญ่หรือเปล่า ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ผ่านะคะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าหัวมันเหมือน จะขดมาทางนี้นะครับ ของขวัญ
หัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็เคี่ยวก็โอเค
ครับเคี่ยวโอเคอยู่ครับ
นะคะ ผ่าเหมือนเดิมค่ะ ไม่ยัดกลับคืนนะคะ
ต้นต่อมาก็ จังหวัดลำพูนนะครับ ตับจังหวัด
ใช้วิธีจุ่มน้ำเหมือนเดิมนะคะ ลำพูนสังเกตว่า มีหน่อ หลายหน่อหลายต้นเลยนะคะ
หัวใหญ่ครับ
โอ้โห
โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวลุ้นกัน ลุ้นกันเลยโอ้โห
โอ้โห ทำไมมันหัวใหญ่ขนาดนี้
หัวใหญ่มาก
ได้หน่อไปกี่หน่อคะเนี่ย น่าจะ
4ครับ
4หรือ3 4 หน่อ
4 1 2 3 4ครับ
โอ้โห หัวใหญ่นะคะ
หัวใหญ่ครับหัวใหญ่มากนะครับ
ได้ต้น เบบีต้นที่เป็นหน่อ4ต้นด้วยกันนะคะ
ตรงนี้หักตรงนี้หักออกไปแล้ว
โดนเมื่อกี้ใช่ไหม
น่าจะโดนเมื่อกี้ ตรงนี้เอง นี่ครับหักออกเมื่อกี้
แบบนี้ก็คือยังรอดอยู่ใช่ไหม
รอดครับรอด
เพราะว่า ยังมีหัวติดอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จังหวัดกาญจนบุร
ใช่ครับจังหวัดกาญจนบุรี
ีนะคะ ช่วงนี้ขอถ่ายคลิปที่สวนก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ยุ่งมากจริงๆนะคะ
ยุ่งกับการทำสวนอยู่ที่นานี่แหละครับ
เดี๋ยวขอเคลียร์อะไรให้เสร็จแล้วจะกลับไปถ่ายสวนอื่นๆให้ชมเหมือนเดิมนะคะ กาญจนบุรีเรามาชมกันว่าหัวน้องนาง จะใหญ่ เหมือนลำพูนหรือเปล่า โอ
ก็ใหญ่เหมือนกัน้ นะครับใหญ่เหมือนกัน
ต้นนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
ครับ กาญจนบุรี
อันนี้มีต้นเบบีที่เป็นต้นหน่อนะคะประมาณกี่ต้นคะ
ครับ 4ครับ
สี่ต้น
กับนอนี้
นะคะ ต้นหน่อเดี๋ยวจับตั้งแม่หมดเลยนะคะ
ครับ
ต้นต่อไปอะไรดี ขุนศรีคชคงนะคะ บอนโบราณนะคะ หัวจะใหญ่หรือเปล่า มาดูกันค่ะ เป็นยังไงคะ จากการสัมผัส
ก็ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับ
พอได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับพอได้พอได้เคี่ยวเยอะเคี่ยวเยอะ
อ๋อถือว่าใหญ่อยู่นะ
เคี่ยวเยอะครับ
เขี้ยวเยอะนะคะ
คุณศรีโคจคง
ล้วงออกมา คือแบบว่า จกออกมาแล้วบ่ยัดขึ้นค่ะ พาอย่างเดียวเนาะ
แมนแล้ว
โอ้โห เขี้ยวเยอะเนาะ
เคี่ยวเยอะ
พาอย่างเดียวเด้อค่ะ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญผ่าหมดค่ะ
สำหรับต้นนี้ก็
ก่อเกล็ดสายลุ้น
เกาะเกร็ด
แต่เห็นแบบ น้องมีหน่อเนาะ
มีหน่อ หัวน่าจะใหญ่อยู่ครับ
มาดูกันนะคะ ต้นนี้จะเป็นยังไง ก่อเกล็ด ส่วนเราไม่มีด่างสวยนะคะ มีแต่แบบสายลุ้นนะคะ เผื่อผ่าแล้ว
สวยเนาะ
ลูกเขา ออกมาด่างสวยนะคะ เป็นจังใดเป็นจังใดเนาะสัมผัสเบิ่งแล้วเป็นจังใดเป็นตาใหญ่บ่โอ้โห
ใหญ่มากใหญ่มาก ดูหัว
หัวใหญ่มากนะคะ
เท่าไข่เป็ดไข่ไก่เลย
ไข่ อะไรไข่ห่าน ไม่เท่าไข่ห่านเนาะ โอ้โหหัวใหญ่นะคะ ก็เกต เดี๋ยวลองผ่าก่อนนะคะเผื่อเขาจะแบบ ได้ลูกแบบด่างสวย ตับวีรชนนะคะ นายจันหนวดเขี้ยว มาดูนายจันหนวดเขี้ยวกันบ้างนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง สัมผัสเบิ่งแล้ว
ก็โอเคอยู่ครับ
ผ่าอย่างเดียวนะคะ
ช่วงนี้ผ่าเยอะเลย
โอ้โห
มันจะเป็นไม้จอมแต่ว่าก็หัวใหญ่นะครับ
หัวใหญ่นะคะ
หัวใหญ่หัวใหญ่
ขึ้นเขียงแน่นอนค่ะแต่วันนี้จะผ่าอะไรให้ชมดี ผ่าอะไรดีนะ
เราก็มาดูหัวกันชัดๆอีกรอบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะคะหัวก็ ใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญได้หน่อมา กี่ต้นคะ
น่าจะประมาณ4ครับ
4 ต้นนะคะ1 2 3แล้วก็ ด้านนี้อีก1นะคะ ตัวนี้คือขุนศรีโคชคงนะคะ
ครับ
เขี้ยวแบบโอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆนะคะ ขุนศรีโคชคง ตัวต่อมาก็คือ นายจันหนวดเขี้ยว
ในจานดเขี้ยวครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยมีเขี้ยวใช่ไหมคะหรือมีไหมอ๋อนี่ไงอยู่ด้านบนนะคะ
ใช่ครับ มันจะมีอยู่ด้านบนครับ
เขี้ยวอยู่ด้านบนนะคะเยอะเลยนะคะหัวก็ถือว่าใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับใหญ่
นายจันหนวดเขี้ยว ตัวนี้คือแบบหัวใหญ่มากนะคะ นั่นก็คือตับจังหวัดลำพูนนะคะ
ครับ หัวใหญ่ครับ
โอ้โหได้หน่อไป กี่หน่อคะ ประมาณ 4หน่อนะคะ
4ครับ
ตัวต่อมาก็คือ
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดแบบลุ้นๆนะคะ หน่ออย่างเยอะเลยนะคะ หัวใหญ่ด้วยนะคะ
ต้นต่อมา
ของขวัญ
ของขวัญนะครับ
หัวไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะของขวัญนะคะ
ใช่ครับ
หัวไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าเขี้ยวถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะคะก็เดี๋ยวจะ
ครับ
เลือกไปผ่าให้คุณผู้ชมดูนะคะวันนี้ผ่าอะไรดี
ครับ ก็จะผ่าจังหวัดลำพูนครับหัวใหญ่ๆ
ลำพูนนะคะ เดี๋ยวเราไป เข้าเรื่องการผ่าหัวกันเลยนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเขียงแล้วก็มีดนะครับ มีดไว้หั่นหัวชิ้นบอนนะครับ แล้วก็ วัสดุในการปลูกผมก็จะใช้เป็นพิทมอสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากกา marker ที่จะจดไว้นะครับ แล้วก็ tag นะครับ เป็น tag แล้วก็กล่องครับ กล่องเพื่อจะใส่ชิ้นบอนนะครับ
วันนี้เราก็จะผ่าตับจังหวัดลำพูนนะคะ
ใช่ครับ
ให้ชมนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเอารากออกนะครับ เพื่อจะได้เห็น ในส่วนของเขี้ยวชัดๆนะครับ
ตัดรากออกก่อนนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัด ในส่วนของใบออกนะครับ เพื่อจะ ไว้จอมนะครับ เราก็จิกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลือรากไว้
เอาปลายมีดจิ้มลงไปนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อจะตัด หัวออกมาแล้วก็เหลือไว้เป็นจอม
ครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็จะไว้เป็นจอมนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเป็นแม่พันธุ์ให้เราได้นะครับ
เปอร์เซ็นต์การงอก ก็ขึ้นอยู่กับที่หัวด้วยนะคะ
ใช่ครับหัวแก่
ถ้าหัวแก่จัดก็จะงอกดีนะคะ
ต่อไปก็ จะเป็นหัวนี้นะครับ หน่อมันเยอะต้องค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็จิ้มออกเหมือนเดิมนะครับ
เก็บจอม
นี่ก็ เก็บจอม ตั้งแม่
หัวใหญ่มากนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหน่อของตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มีเขี้ยวเหมือนกัน เราก็สามารถที่จะ เอามาเพาะทำจำนวนได้เหมือนกัน นี่ครับ ไปจอม อันนี้เราสามารถที่เอามาหั่นได้อีก ตรงนี้ก็หัวก็ใหญ่นะครับแล้วก็เขี้ยวก็เยอะนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยว ตัดใบออกก่อน
ตัดใบตัดรากนะคะ
ใช่ครับ
จอมก็ใบไม่ต้องเอาไว้เยอะนะคะ
ครับ แล้วก็จิกหัวออกแล้วก็ไว้จอมนะครับ
ต้นนี้คือแบบเขี้ยวเยอะนะคะ
เขี้ยวเยอะ
ค่อยๆทำนะคะ หักไม่เป็นไรนะคะยังไงเขาก็งอกได้เหมือนเดิมนะคะ
สำหรับหัวใหญ่ตรงนี้นะครับผมก็จะจิกลงตรงนี้นะครับ
จิ้ม
จิ้มลงเลย
จิก ใช้ปลายมีดนะคะจิ้มลงไปนะคะ
มีดแหลม เหลือไว้ประมาณนี้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไว้เป็นต้นตั้งแม่ของเราได้นะครับ
ต้นจอม
ใช่ครับ อันนี้เราก็ทำความสะอาด ในส่วนของรากนะครับ อันนี้เราก็ จะล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อ ให้ได้เห็น เขี้ยวนะครับ หลังจากที่เราตัด
อันนี้ไม่ได้ใช้แปรงนะคะ คือเอามือถูนิ้วถูเบาๆนะคะ
ใช่ครับ ถูแค่นี้ครับ
เข้าสู่ขั้นตอนการผ่านะคะ
อันนี้ก็เหลือไว้ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแบ่งครึ่ง ไล่ไปตามเขี้ยว ครับ ตรงนี้ก็เป็นเขี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็แบ่งครึ่งไปเลยให้ใหญ่ๆไปเลย เพราะส่วนมากผมจะ เน้นผ่าใหญ่ ไม่ค่อยเน้นผ่าเล็ก อันนี้เขี้ยวเยอะมากเลย แล้วมันถี่ด้วยมันค่อนข้างที่จะทำยาก สำหรับชิ้นเล็กก็ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาไล่ตรงที่ ส่วนที่หักออกนะครับ ไล่เก็บก่อน เพราะจะมี เป็นเขี้ยวเหมือนกัน
หัวใหญ่
หัวใหญ่เหมือนกัน อันนี้ผมก็จะแบ่งครึ่งเลย เดี๋ยวเขาจะเล็กเกิน หัวใหญ่เราก็ผ่าลงเลยนะครับ ไล่ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นใหญ่เลย
ใหญ่มาก
เน้นใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่โผดโพ่ ใหญ่เล็กนี่มีผลกับการเกิดไหมเนี่ย
ถ้าใหญ่ ก็ทำให้ต้นมัน ใหญ่ตามนะครับผมว่านะ ตามที่ผ่ามานะ ผมว่าชิ้นกำลังดีนะประมาณนี้
อันนั้นคือตัดทิ้งเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้คือตัดทิ้งนะครับเอาไว้เดี๋ยวเขาก็เน่า แต่ไม่อยากเอาไว้เยอะนะครับ
โอ้โห
ให้เป็นสารอาหารแค่นี้
สินใหญ่โผดโพ่บอพี่น้อง เน้นผ่าใหญ่นะคะ
เมื่อก่อนผ่าใหญ่กว่านี้ครับ
ว่าแม่นก้อนหิน ใหญ่โผดโพ่ ถ้าเกิดว่าเขาเกิดมา สองต้นในชิ้นเดียวกันก็ค่อยแยกออกได้นะคะ
ใช่ครับชิ้นนี้ครับ
จิ้มออกได้เลยนะคะ
จิ้มออกได้ ได้เยอะเลยนะครับสำหรับ จังหวัดลำพูน เราก็ ทำการผ่าเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอาใส่ ใน วัสดุ ตะกร้าที่เราเตรียมไว้ แล้วก็จะทำการล้างน้ำนะครับ เพื่อเอายางเนี่ยยางเหนียวๆเนี่ยเอาออกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการล้างน้ำนะครับ ล้างให้ยาง ที่ติดกับ ตัวชิ้นบอนนะครับหลุดออกนะครับเริ่มเป็นน้ำใสๆขุ่นๆแล้วนะครับจากใสๆ
ใช้ ตะกร้าเล็กๆนะคะ
ครับ
ก็ร่อนในน้ำเลยนะคะโดยที่ ไม่ต้องใส่อะไรลงไปในน้ำก็คือใช้น้ำเปล่าๆนะคะ
น้ำเปล่าครับ
ร่อนแบบนี้ก็คือมือเราจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสกับชิ้นบอนนะคะ จะทำให้ คันน้อยลง
ใช่ครับ
ให้ยางเหนียวๆเขาออกนะคะ น้ำเปล่าๆเลยนะคะ
ประมาณนี้
ทีนี้ก็จะเอาไปผึ่งไว้
ผึ่งไว้ก่อนครับ
ให้แห้งนะคะ
จากนั้นนะครับผมก็จะผึ่งในตะกร้าแบบนี้ไว้นะครับ กระจายกระจายเพื่อไม่ให้เขาติดกัน จะได้ให้เขาแบบ แห้งไวนะครับ ระหว่างที่รอเราก็ไปเตรียม วัสดุปลูกก็คือพิษมอสนะครับ แล้วก็จะเอาพิษมอสมาใส่ในตลับที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันแฉะเกินไปเดี๋ยวชิ้นบอนเราจะเน่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราปิดฝา มันก็เกิดการอบในนี้ก็เกิดการคอนเดนอยู่แล้วนะครับ คอนเดนก็คือมันจะมีเป็นหยดน้ำก็คือเป็นการควบแน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาวางชิ้นบอนใน วัสดุปลูกแบบนี้นะครับพิดมอส
ชิ้นบอนแห้งแล้วก็นำมาเรียงนะคะ
ใช่ครับหัวฝั่งนี้แล้วก็ ทิ่มลงไปนะครับแล้วสีเหลืองเอาไว้ข้างบนนะครับ
ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะคะในการเรียงนะคะ
เน้นพอ เน้น
เน้นปริมาณนะคะเน้นวางยังไงใ
ครับ ให้พอ
ห้เต็มกล่องพอดีนะคะ ใครจะ หั่นเล็กใหญ่ก็ตามสะดวกเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เอาตามที่เราสะดวกนะคะ
ใช่ครับ
ผ่าแล้วงอกก็โอเคแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ
เราก็จะใช้เป็น2กล่องนะครับ เพราะกล่องเดียวไม่พอ
กล่องเดียวไม่พอนะคะ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้2กล่องนะครับ
กล่องเดียวใส่ไม่พอนะคะ
ใช่ครับ เราได้2กล่องแล้วเราก็ต้องเขียนวันที่ไว้นะครับ แล้วก็เขียน ชนิดของบอนสี ต้นนี้นะครับ
เขียนชื่อแล้วก็วันที่ผ่านะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็
ใส่ไว้ในกล่อง
จังหวัดลำพูน
วันนี้วันที่
11 เดือน 7
เดือน 7 ถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลยนะคะ เรียวๆนะคะ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปักไว้ข้างใน แบบนี้นะครับ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ
หรือท่านไหนแบบว่าจะเขียนชื่อติดด้านบนฝาก็ได้นะคะ คือติดทั้งบนฝาแล้วก็ในกล่องด้วย เผื่อแบบว่าเวลาเปิดแล้วฝา ไปสลับกับกล่องอื่น ก็ยังมีชื่ออยู่ในกล่องนะคะจะได้
ใช่ครับ
ไม่หลงไม่ลืมว่าเป็นชนิดไหนนะคะ ทีนี้ก็จะปิดฝาแล้วก็ นำไปเก็บไว้ที่
ที่ร่มครับ
ร่มนะคะ
ไม่ให้โดนแดด
ไม่ให้โดนแดดนะคะ
นะครับ เดี๋ยวชิ้นบอนจะเน่า
พีทมอสนะคะ ก็อย่าให้แฉะนะคะ ถ้าแฉะ
แฉะ
บอนก็จะเน่านะคะหัวบอนเน่านะคะ
เน่าเหมือนกันนะครับ
เอาปริมาณที่แบบชุ่มได้แต่ไม่แฉะนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ทำการผ่าหัวแล้วก็รื้อหัวบอนให้ชมเนาะ
ครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่เล่นเกมตอบคำถามที่เราแจกหัว ไม่ใช่หัวนะคะ ต้นบอนสี เงินแสนแล้วก็มนต์สวรรค์อย่าลืมติดต่อมาหาพีทนะคะ
บนสวรรค์
เพราะว่าพีทไปตอบคอมเมนต์ ที่ใต้โพสต์ ของท่านผู้ชมที่ตอบคำถามถูกให้แล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายท่านนะคะที่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะคะ ไว้เดี๋ยวก็จะมีมาแจกเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็คงให้เขางอกอะไรก่อนเนาะ ไม่อยากให้รอนานนะคะ เพราะว่าอย่างเงินแสนกว่าจะงอกนะคะ ใช้เวลานานนะคะ ก็วันนี้หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเนาะ ช่วงนี้ก็จะ <laughs> ถ่ายวนๆในสวนให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอแบบเคลียร์อะไรให้มันเสร็จก่อนนะคะ ยุ่งมากจริงๆนะคะ ช่วงนี้ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปนะคะ
ครับ
ถ้าเกิด อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาที่เพจสาธิดาการ์เด้น
ครับ
ได้นะคะ หรือโทรโดยตรงที่เบอร์เน็ตนะคะ เบอร์
0928971162 ครับ
ค่ะ โทรมาได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ